คอลัมน์คนปลายซอย สิ้นยุติธรรม สิ้นชาติ เมื่อวาน สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โฆษกหญิงโรงพยาบาลตำรวจแถลงแบบไม่รู้จะแถลงไปทำไมว่าอาการของนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจใกล้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในส่วนของอาการคนไข้เป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่สามารถเปิดเผยหรือให้ข้อมูลกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติคนในครอบครัวหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้กรณีกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจจะไปตรวจสอบที่ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา สถานที่รักษาตัวของนักโทษชายทักษิณนั้นหากมีการแจ้งมาทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะต้องประสานไปยังกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นเรื่องเพื่อให้พิจารณาและดำเนินการตามระเบียบส่วนจะอนุญาตหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้ก็นั่นนะสิในเมื่อตอบอะไรก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรก็ไม่ได้และจะมาแถลงเพื่อติดป้ายไว้หน้าโรงพยาบาลก็หมดเรื่องว่าที่นี่เขตอภัยทานห้ามเข้าห้ามล่าสัตว์ห้ามถ่ายรูปห้ามสอดรู้สอดเห็นก่อนได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์ผมว่าโรงพยาบาลตำรวจนี่ล้าหลังกว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัดเช่นโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นร้อยเท่ากล้องวงจรปิดสักตัวก็ยังไม่มีปัญญาติดดูโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเขาสิมีติดทุกชั้นเห็นหมดทุกขั้นทุกตอนเลย ตอนเฮียแป้งไขกุญแจมือกุญแจตีนแล้วเดินออกจากหอผู้ป่วยชั้นหกลงลิฟต์ไปชั้นล่างจากนั้นผิวปากเพลงคุกจ๋าแป้งลาก่อนแล้วเป่าคาถาณล่องหนหายไปทิ้งจดหมายรักเสียบกองอึถึงหน่วยไล่ล่าไว้ว่าให้ไว้ดูต่างหน้าพร้อมข้อความกระจุมกระจิ๋มรักนะจุบจุบ ไม่รู้ป่านนี้ล่ากันไปถึงไหนถ้ายังไงแล้วก็ท่านผบ.ตร.เรียกกลับมาก่อนที่จะหลงป่าเถอะคืนมารุมมางาราไปเรื่อยถูกทากยักษ์ฝังเข้าเนื้อดูดเลือดโคนขาแล้วก็หงอยตลอดชีพเลยเชียวนะเดี๋ยวจะว่าไม่บอกกมธ.กฎหมายของสภาผู้แทนนั่นน่ะไม่ต้องไปขอตรวจชั้นสิบสี่หรอกเพราะถ้าเจอเทวดาตัวเป็นๆเข้าผมกลัวแทนที่จะไปจับผิดลนลานแย่งกันซุดกายลงกับตีนคนผิดถ้าจริงใจในหน้าที่ตรวจสอบขอเปิดดูกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจเอาเฉพาะชั้นสิบสี่ก็พอดูแล้วความลับถูกเปิดเผยผมว่าขี้แตกเยี่ยวแตกกันทั้งเมือง ไม่ใช่เพราะเห็นทักษิณอยู่ในสภาพคนป่วยอาการหนัก รักษา สามถึงสี่ เดือนยังไม่หาย มีแต่พงาบพงาบหรอก หากแต่จะตกใจด้วยคิดไม่ถึงกันซะละมากกว่า เพราะชั้น สิบสี่ มันคือกองบัญชาการดีๆนี่เอง เต็มไปด้วยปุ่ม control ตรงไปยังทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงต่างๆ ทักษิณที่ว่าป่วย สารวนอยู่กับการกดปุ่มสั่งการไปถึงนายกบ้าง รัฐมนตรีบ้าง สสบ้าง นอกจากนั้นยังมีทั้งรัฐมนตรี ทั้งข้าราชการระดับบิ๊กๆตามกระทรวงต่างๆ ที่ถูกเรียกตัวไปพบ ไปรายงาน ไปรับคำสั่งที่ชั้น สิบสี่ ขึ้นลงกันขวักไขว่ ไม่ทราบว่าท่านโฆษกหญิงโรงพยาบาลตำรวจพอจะบอกได้ไหม ว่าคนเหล่านั้นขึ้นไปได้เอง หรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์แล้ว บ้านเมืองนี้จะอยู่กันด้วยความตอแหลไปอีกนานเท่าไหร่ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เขาพาดหัวข่าวด้วยคำว่า ริบ ยุติธรรมไทย ยุติธรรมไทยนะไม่ตายหรอก แต่นักการเมืองอสัตย์ชาติและข้าราชการที่สยบยอมเพื่อความอยู่รอดตัวเองนั่นแหละ มันจะตาย ไม่ตายเร็วหรอก เพราะการตายเร็วจะเป็นความเมตตาปราณีมากไป ไอ้พวกอสัตย์ชาติและพวกหิวเงินหิวตำแหน่ง ขายวิญญาณข้าราชการ จากนั้นคอยให้มันตายชนิดทุรนทุราย จะตาย จะตาย ก็ให้มันฟื้น ไขว่คว้าอากาศ ให้จิตสุดท้ายมันได้เห็นภาพยศ อำนาจ เงินทอง ค่อยๆแปรสภาพยศ อำนาจ เงินทอง เป็นกงจักรไฟบรรลัยกัน หมุนติ้ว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 บนหัวมัน เพราะไฟบรรลัยกันเผาผลาญจนกระบาลแตกเป็นเสี่ยงๆ เจ็บปวดจนหัวใจกระดอนจากปาก ออกมากลิ้งเกลือกทะเลือกถลายพื้น แดวแดวกระดุบกระดุบ แล้วค่อยๆดับไป นี่ต้องอย่างนี้ เอาให้ ซี เอ็น เอ็น กับอัลจาซีราแย่งกันมาทำเป็นข่าวโลกเลยว่ากรรมเวรและฟ้าดินมีจริง นักการเมืองอาสาชาติและข้าราชการสมคบโจร ถูกลงโทษทันตาเห็น สำนักข่าวเมืองไทยไม่ต้องหรอก รายงานข่าววันนี้ ใครบี้ใคร ดาราคนไหนแก้ผ้าอ้าซ่ากว่ากันก็พอ อย่างใกล้หวยออกพรุ่งนี้ ตัวเลขต้องมา เจ้าพ่อเจ้าแม่ ผีเจ้าเข้าทรง สำนักไหนให้เลขอะไรต่อมีอะไร แต่ละสำนักข่าวต้องเกาะติดยิ่งกว่าพยาธิตัวตืดฝังติดผนังลำไส้ใหญ่ซะอีก ไม่ต้องทำโพล ไม่ต้องสำรวจ ถ้าอยากรู้สังคมประเทศอยู่จุดไหน ระหว่างปริมาณกับคุณภาพ ดูคนที่ได้รับเลือกเป็นสสและดูเนื้อหาที่แต่ละสื่อนำเสนอ แค่นั้นรู้แล้วว่าเป็นสังคมคุณภาพหรือสังคมปริมาณ อย่างกทม คนกรุงหนึ่งล้านสามแสนเสียง เจียรนัยชัชชาติเป็นผู้ว่า ต่อให้แสบตาแสบจมูก ปอดฉีกไปข้าง เพราะวันๆอยู่กับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และความสะอาดเมืองที่เหมือนหมาคลุกขี้เลน คนหนึ่งล้านสามแสนคนเขาก็จะพังงาบพังงาบตอบ หอมกลิ่นความเจริญยุคชัชชาติ ชื่นใจ ประเทศไทยวันนี้อยู่ในสภาพธุระไม่ใช่ ไม่มีใครอยากเสือกแบกชาติแบกประเทศอีกแล้ว แบกชาติติดคุก โกงชาติเสวยสุข คิดเอาละกัน แล้วยังจะมีใครเอาประเทศชาติมาเป็นธุระใส่บ่าแบกหามให้โง่ล่ะ รัฐบาลเพื่อไทยจึงแฮปปี้ให้กรมราชทัณฑ์ออกระเบียบคุมขังนอกเรือนจำ แค่นั้นก็ล้มระบบยุติธรรมไทยได้ทั้งหมด ระเบียบราชทัณฑ์เหนือรัฐธรรมนูญ เหนือกฎหมายทุกฉบับ เหนือตำรวจ เหนืออัยการ เหนือคำพิพากษาศาล เหนือพระบรมราชโองการ ในอีกไม่กี่วัน กลับไปติดคุกจริงที่บ้าน ชนิดที่รัฐบาล ข้าราชการบางหน่วย คือเกือกตะกั่วรองส้นคนอับปรี เมื่อวานเห็นนางสาวแพทองธาร นายกคนที่สามของเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ระเบียบที่ออกมานั้นมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนตัวคิดว่ากฎนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อใคร และยังไม่ทราบว่าคุณพ่อเข้าข่ายหรือไม่ พูดจริงๆว่ายังไม่ทราบ ท่านแนะคนไหนในพรรคสอนมาจ๊ะ แม่นกแก้วนกขุนทอง สอนมาพูดครึ่งครึ่งกลางๆ ครึ่งแรกโยนขี้ให้รัฐบาลประยุทธ์ ส่วนครึ่งหลังที่ชงเองกินเองเพื่อพ่อกลับผีอุดปาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลที่แล้ว โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกเพื่อไทยตอนนี้แหละ เป็นผู้ออกพรบราชทัณฑ์เป็นกรอบกว้างๆ ปูทางขั้นต้นไว้ เจอเขาก็ลูบหัวขอบใจเขาซะนะ มาเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ไม่กี่วันมานี้เอง นายสหการเพชรนรินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ลงนามในคำสั่งเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องระเบียบกรมราชทัณฑ์ ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ก็รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยโดยกระทรวงยุติธรรมยุคนี้นี่เอง เป็นผู้ออกระเบียบให้นักโทษไปนอนบ้านได้แทนการคุมขังอยู่ในคุก ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าเอาเด็กเลี้ยงแกะมาเป็นต้นแบบในการพูดจาเลย ไม่ดีหรอก นายกคนที่หนึ่งพ่อทักษิณส่งเธอขึ้นเป็นนายกแทนเศรษฐานายกคนที่สองวันไหนเธอจะได้ไม่ติดนิสัยจนเคยตัว และที่อุ๊งอิ๊งบอกอีกว่า ขอให้ท่านมีกำลังใจออกมาอย่างแข็งแรงสามารถผลักดันนโยบายต่างๆเป็นที่ปรึกษาใช้ความรู้ความสามารถของท่าน ให้ประเทศชาตินี้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นน่ะเออ ผมไม่รู้นะเนี่ย ว่าพ่อของอุ๊งอิ๊งได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติที่บอกว่ามากมายที่มากมายนั้น เห็นแต่คดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองหนีคดีออกไปบัญชาการนปชเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองกระทั่งอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์โชว์ skill ภาษาอังกฤษเทพไว้เองเมื่อปีกลายด้วยประโยคว่า My dad will โกงมิใช่หรือ แล้ว dad ใครล่ะที่มัน will โกงนั่นน่ะอุ๊งอิ๊ง เปลวสีเงิน สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก